สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างการผลิตทางการเกษตรที่สำคัญ ประกอบด้วย สาขาปศุสัตว์มีสัดส่วนมากที่สุด ร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้า ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือ สาขาพืช ร้อยละ สามสิบหกจุดสอง สาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า และสาขาประมง ร้อยละ สามจุดสี่ โดยสาขาพืชหดตัวร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เนื่องจากเกษตรกรที่เพาะปลูกมันสำปะหลัง ลดพื้นที่การเพาะปลูก รวมถึงปรับเปลี่ยนพื้นที่ไปเพาะปลูกพืชอื่น ทั้งปัจจัยการผลิต เช่น ราคาปุ๋ย สารเคมี และค่าแรงสูงขึ้น ในขณะที่ราคาสินค้าเกษตรลดลง ไม่จูงใจให้ดูแลรักษาผลผลิตเท่าที่ควร ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญลดลงดังนี้ มันสำปะหลังลดลงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ในขณะที่ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดแปด เนื่องจากปริมาณน้ำฝนเพียงพอ สภาพอากาศเอื้ออำนวย ทำให้เกษตรกรมีจำนวนวันกรีดเพิ่มขึ้น และการขยายพื้นที่การปลูกใหม่เริ่มให้ผลผลิตในปีนี้ ทำให้เนื้อที่กรีดได้เพิ่มขึ้น สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า เนื่องจากเกษตรกรมีความต้องการบริโภคที่สูงขึ้น และระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพ โดยมีการบริหารจัดการฟาร์มตามมาตรฐานที่ดี ประกอบกับเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่ได้เข้ามาดูแล ให้คำปรึกษา และเฝ้าระวังควบคุมโรคระบาดอย่างเข้มงวด ทำให้ระบบการผลิตโดยรวมมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นดังนี้ ไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดหก ไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดสี่ โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดเก้า สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดเก้า และกระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดหก สาขาประมงขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า เนื่องจากความต้องการของผู้บริโภคเพิ่มขึ้น ประกอบกับเกษตรกรได้รับการส่งเสริมอาชีพประมงจากภาครัฐ การดำเนินโครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำชุมชน เพื่อเพิ่มรายได้และลดค่าครองชีพของประชาชน การสนับสนุนปัจจัยการผลิตและผลิตภัณฑ์แปรรูปทำให้เกษตรกรสามารถเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้น ส่งผลให้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดเจ็ด และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดหก และสาขาบริการทางการเกษตรขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง เนื่องจากเกษตรกรในบางพื้นที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่การเพาะปลูก ส่งผลให้มีการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในกิจกรรมการจ้างบริการเตรียมดินมากขึ้นในไตรมาสนี้ สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยสาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดหนึ่ง สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดหก ถึง หนึ่งจุดหก สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ และสาขาบริการทางการเกษตรคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดเก้า โดยมีปัจจัยสนับสนุนเป็นแรงผลัก อาทิ ภาครัฐดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง ในการขับเคลื่อนการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้ภาคเกษตร สู่รายได้ที่มั่นคง ที่เน้นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาใช้ในการยกระดับคุณภาพและมาตรฐานสินค้าเกษตร ส่งผลให้การผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพมากขึ้น และการสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ อาทิ การส่งเสริมการปลูกพืชที่มีมูลค่าสูง การยกระดับเกษตรแบบแปลงใหญ่ การพัฒนาสินค้าเกษตรอินทรีย์ การพัฒนาระบบการประกันภัยภาคการเกษตรเป็นต้น ประกอบกับการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างมีคุณภาพ เพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์ภัยแล้งและภัยพิบัติต่างๆ และปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิ สภาพอากาศ ปริมาณน้ำ และโรคระบาด อาจส่งผลกระทบต่อการผลิตภาคการเกษตร และความผันผวนของราคาน้ำมัน ภาวะเศรษฐกิจของโลก และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ที่ส่งผลต่อราคาปัจจัยการผลิต เช่น ราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์ ราคาปุ๋ย รวมถึงการบริการทางการเกษตร ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิตสินค้าเกษตร